สวัสดีครับ สวัสดี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ สวัสดี เอฟ ซี ของหมอลำไก่น้อย วันนี้เราไม่มีงานครับวันนี้ครับหยุดเฮ็ดเวทีมินิคอนเสิร์ตครับพี่น้อง เพื่อเอาไปลงที่โรงงานอยู่เขาไม่แก้วครับแหม หนุ่มจีรอยศพสั่งเหล็กมาเต็มหน้าบ้านเลย ให้เบิ้งครับพี่น้องเหล็กครับ คือว่าวันนี้ นี่ครับ เฮ็ดเป็นเวทีมินิครับ เพื่อให้มันเข้ากับโรงงานครับ เวทีใหญ่มันเข้าบ่ได้ครับเอาเป็นเวทีอย่างเดียว เข้ามาแล้วฝาก กดติดตามให้นำครับพี่น้องขอจอขอใจให้ หมอลำไก่น้อยนำแดดครับพี่น้องสภาพ เราต้องลุยอย่างเดียวครับชั่วโมงนี้ เร่งใส่ ช่วงนี้ช่วงหาเงินนะครับเร่งใส่ปีใหม่นี่แหละพี่น้องเรา อืมกำลัง เร่งใส่เลยแดดดีพี่น้อง พอเฮ็ดแต่เช้าครับต้องเสร็จภายในวันนี้นะครับมื้ออื่นบ่ว่างมื้ออื่นมีงานครับ เวทีเอาสูงหลายก็บ่ดีครับเพราะมันสูงๆมีแล้วครับเหลือประมาณนี้แหละครับ เฮ็ดเป็นมินิ สูงหลายบ่ดี เอ้อ แล้วว่าสร้างมันนี่
แล้ว
บ่เอาสูงๆบ่เวที
โอ้ยสูงหลายยันเข้าตก
บ่ เอาซ้ำนี่บ่
ตกแค่นี้แหละครับ
อืมสวัสดี เอฟ ซี ไปนี่ ฮะสวัสดีแล้วก็
สวัสดีครับ
อยู่กับนี่เป็นบ้านพักหมอลำไก่น้อยครับพี่น้อง บ้านพักของผมครับ เดี๋ยวเราตัดแต่ข้าวกันเสียงดังครับพี่น้องครับ เป็นตัดนะครับตอนนี้อยู่กับผมครับหมอลำไก่น้อยคนร้อยเอ็ด เขามาแล้วฝากกำลังใจให้ทีมงานครับเราฝาก เพลงผมนำครับ วันที่สิบเก้าครับ ยืนหนึ่งคือเขายืนมาเพื่ออายคอฟเวอร์เพลงบอโจยมนิ่มครับพี่น้อง ไปเบิ้ง เอ็ม วี นางเอกเปรี้ยวครับว่าจะเล่นจังใดครับเล่นดีบ่ ที่ฝากพี่น้องเบิ้งติดตามนะครับ ว่านางเปรี้ยวเพิ่นเล่นดีบ่ครับเรามารับกันหน่อยถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของการถูกถิ่มได้ดีบ่ครับพี่น้อง วันที่สิบเก้านะครับฝากติดตาม ตอนนี้หนุ่มจีกำลัง ตัดเวทีครับ เสือเขาเฮ็ดใส่ งานมือสองมือแหละครับพี่น้อง ของแพงครับตอนนี้ใกล้ปีใหม่โอ้พี่น้องแตะไปเลยเลยครับ ของซื้อของน้อยๆก็อยู่ประมาณ สองพันนิดๆพุ่นละครับ ตอนนี้กำลัง สิตัดตรงนี้แหละครับพี่น้องเฮ็ดแต่มันตรงนี้แหละครับนี่ นี่นะครับใส่ต่อมานี่ครับแผ่นนี้ มันมีแต่เวทีใหญ่นะครับเป็นเวทีมินินำ พอดีสร้างคีเขาเฮ็ดได้ครับเขาเฮ็ดเองทุกอย่างครับพี่น้อง สร้างคีเขาเฮ็ดเป็นครับ <coughs> ผมมันบ่เป็นระยะหรอกครับนี่นะครับ เบิ่งครับซื้อของมาครับ เหล็ก เพื่อความมาตรฐานของทีมงานครับพี่น้อง เฮ็ดดีๆหมดแล้วครับพี่น้อง เพื่อความม่วนความซื่นของพี่น้อง ฝาก ให้กำลังใจฝากติดตามนำเด้อพี่น้องครับผู้ อ่าความฮักความเมตตาสงสารแก่ไก่น้อยครับพี่น้อง สภาพผมก็เริ่มดีแล้วครับได้พักผ่อน หน้าเริ่มดูดีกว่าตะกี้หลายครับ เบิ่งนมจีครับกำลังเร่งครับ เฮ็ดมื้อเดียวให้มันแล้วนะครับ อ่าเรามีงานแทบซุมื้อครับพี่น้อง อันนี้เป็นเวทีมินินะครับ ชุดมินิ ก็สิเอาไปลงโรงงาน โรงงานนี่ อยู่ที่เขาไม้แก้วครับห่างจากนี่ประมาณสามสิบโลนี่นะครับ เป็นงานสตาฟพนักงานเพิ่น ส่วนมากก็มีแต่ผู้สาวนะครับ ถ้าสูงๆนี่เวทีสูงๆมันจะลำบากครับพี่น้อง การขึ้นการลงครับ แต่ว่า หนุ่มจีเรามักสูงๆเราบ่มักต่ำๆครับ เอาไปยังก็มักสูงๆหาหนุ่มจี มันยังสูงยาวเขาดีเนาะ อันนี้เป็นเวทีมินินะครับ พอดีสร้างผมให้สร้าง มาเบิ่งแอร์นะครับที่บ้านครับ กำลังเช็คนะครับ ได้ความ ได้ความอนุเคราะห์จากช่างยักษ์ของเรานะครับ ยักษ์ร้อยศพครับพี่น้อง <laughs> สร้างฝีมือดีเอวดีครับ <laughs> มาเฮ็ดแอร์บ่ลำไกลหน่อย <laughs> เนี่ยบ้านพักหกครับพี่น้องบ่มีหม้องเข้าหม้องออกแล้ว หกครับแม่บ้านมีแต่เครื่องเสียง มี เอฟ ซี คำถามหลายคนถามนะครับว่า น้องเหียนอยู่จังไหนครับเดี๋ยวให้เบิ่งน้องเหียน น้องเหียนก็ น่ารักครับ นี่น้องเหียนครับ ฉีดยาสองเข็มแล้วครับมี เอฟ ซี เขาเจ้าถาม กำลังเป็นตาสั่ง นั่งก็ชอบแลบลิ้นครับน้องเหียนอืม กำลังฉีดยาสองเข็มแล้วครับสบายแล้ว น้องเหียนอืมนั่ง หมาหลอดนะครับตัวน้อยครับ หนักมาถึงสองโลหรอกพี่น้อง ตัวนิดเดียว ไป ว้า นุ่มจีกำลังตัดเหล็กครับพี่น้อง สร้างกำลังเฮ็ดแอร์ครับตอนนี้ครับ พอดีห้องของยิงรักมีปัญหาครับแอร์บ่เย็นครับนอนบ่ได้ ของผมผมมานอนห้องแอร์นะครับนอนธรรมดา นี่นะครับ ไอ้ความอนุเคราะห์จากช่างยักษ์ของเรา มาเฮ็ดแอร์ให้นะครับ ที่บ้านพักหมอลำไกลหน่อย มีแต่เครื่องเสียงนะครับมื้อนี้เป็นหยังบ่ได้ดอก หนุ่มจีกำลังตัดเหล็ก ครับโอ้เร่งเวทีก็เร่งครับงาน ขอบพระคุณเจ้าภาพใหม่เจ้าภาพเก่าครับพี่น้องที่เขามา อ่าจ้างทีมงานหมอลำไก่น้อยครับโอ้ถือว่าสุดยอดนะครับ ช่วงนี้ช่วงปีใหม่เร่งเนาะหนุ่มจีเนาะ ได้ช่วงนี้ล่ะพี่น้องเฮา บ่ได้ช่วงนี้ก็บ่ได้ช่วงใดดอก ตัดเอาตัดเอาเลย ทาบจากตัวจริงนำเด้อข้านกลางเอาไปทาบกัน ข้านกลางมันบ่ซ้ำกันเด้ ข้างหน้าข้างหลังมันคนละอันเด้ ข้านกลางมันบ่ซ้ำกันเด้ ข้านตัวขาดกลางอ่ะมันบ่ซ้ำกันเด้ ตัวลองเอามาทาบเบิ่ง มันบ่ซ้ำกันเด้ตัวหน้ากับตัวหลังอ่ะตัวหน้าแคบกว่าหน่อยนึงตัวหลังกว้างกว่า ครับกำลังเผื่อบ่ให้เพี้ยวไปผ่านนะครับเฮ็ดทางเดียวแล้วเลยตัดทางเดียวมันแล้วเลย ไปลองมาทางหน้าเบิ่งนั่นน่ะทางหน้ามันแคบกว่าเด้ ข้างหลังมันจะกว้างกว่าอยู่หลายเส้นอยู่ แคบกว่าปะ
เอาตัวนี้
เออเอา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 ตัวมันนั่นละ
ตัวนี้ครับตัวนี้
เออครับไอ้ตัวมันนี่ต่อใส่ล่างอย่างน้อยนี่ใส่ขาล่างน้ำน้อยนึงเผื่อมันค้ำมันอยู่เห็นมั้ยใส่ใส่คือเขา
เออ
ให้มันให้มันแข็งแรงอ่ะพอเวลาโยกกระเทยโยกมันจะ ได้ดีๆนะ เขามาแล้วฝากกดติดตามหมอลำไก่น้อยนะครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่บ้านพักครับวันนี้เราหยุดนะครับวันนี้หยุดครับมื้อแลงสิไปงานกัน หยุดนะครับหยุดเพื่อให้ทีมงานเฮ็ดเวทีหน้าบ้านเลยครับ อาจจะเสียงดังครับ พี่น้องเพิ่นหลับเพิ่นนอนในหมู่บ้านผมเป็นหมู่บ้าน ธรรมดาครับพี่น้อง บ่มีหยังมากมายครับ นี่นะครับผู้ใดถามหาน้องเฮียนก็ บ่มีหยังครับน้องเฮียนยังแข็งแรงดีครับเพิ่งฉีดยามา สุดท้ายท้ายสุดนี่ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆครับพี่น้อง ขออย่าเจ็บอย่าจนครับผม อ่ะฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ